หนูอยู่โรงเรียนนี้มา10 ปีแล้วค่ะ สิ่งที่หนูประทับใจที่สุดนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมค่ะ รู้สึกว่าที่นี่นะคะมีเหมือนแบบสนามที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ อากาศดีมากๆค่ะ เรื่องเพื่อนนะคะก็คือมีเพื่อนที่ดีค่ะ ช่วยเหลือกันในเรื่องทุกเรื่องค่ะ แล้วก็สำหรับเรื่องเรียนออนไลน์นะคะ หนูรู้สึกว่า เรียนออนไลน์ที่นี่ไม่เหมือนโรงเรียนอื่นนะคะ ก็คือเรียนออนไลน์ที่นี่จะมีกิจกรรมให้ทำตอนอยู่ในคาบอะค่ะ ไม่ได้นั่งแล้วก็อ่านอย่างเดียว ส่วน onsite นะคะก็คือจะมีกิจกรรมมากกว่าออนไลน์ แล้วก็จะได้ทำกิจกรรมเป็นกลุ่มกับเพื่อน แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันเยอะค่ะ
คุณครูใจดีค่ะ เวลาไม่เข้าใจก็ให้ถามได้ค่ะ บางคนคุณครูดุเพราะว่าอยากให้นักเรียนมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็ตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ แล้วก็ความประทับใจที่มีต่อสถานที่โรงเรียนค่ะ เวลาวิ่งเล่นกับเพื่อนมีความสนุกสนานแล้วก็มีเพื่อนเยอะขึ้นค่ะ
ผมเรียนมาตั้งแต่อนุบาลแล้วในฝั่งของ อนุบาลก็ โอเคนะครับ ก็ มีสนามทรายมี เครื่องเด็กเล่นให้ เล่นเพียบเลย แล้วก็คุณครูก็ค่อนข้างที่จะใจดีทุกคนเลยครับ
หนูอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่ อนุบาล1ค่ะ สิ่งที่หนูชอบในโรงเรียนนี้ก็คือสถานที่ค่ะ โรงเรียนบรรยากาศดี มีต้นไม้ พื้นที่กว้าง แล้วก็คุณครูใจดีค่ะ สอนเข้าใจง่าย เวลาเรามีอะไรแล้วก็ถามคุณครูได้ ว่าเราไม่เข้าใจตรงไหนครูก็จะอธิบายให้เราฟังค่ะ ส่วนเรื่องการเรียนการสอนก็คือเราสามารถที่จะเลือก ว่าเราชอบแบบไหน เราอยากเรียนแบบไหน คุณครูก็จะไม่ได้บังคับเราค่ะ
ก็รู้สึกว่าโรงเรียนเราอบอุ่นดีค่ะ คุณครูใจดีมากเลย แล้วก็ เรียนไม่ได้ยากขนาดนั้นถึงขั้นตามไม่ทันค่ะ แต่ก็มีงานแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเรื่อยๆค่ะ เหมือนพวกงานวันอาเซียน วันวิทยาศาสตร์ หรือว่าพวกวันคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีกิจกรรมให้ทำอยู่เรื่อยๆก็รู้สึกว่าชอบค่ะ แล้วก็เรื่องบรรยากาศโรงเรียนนะคะ ก็ดีด้วยค่ะ ต้นไม้เยอะกว้าง แล้วก็อากาศถ่ายเทดีค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบโรงเรียนนี้ค่ะ ด้วยความที่พี่สาวแล้วก็พี่ชายเรียนอยู่ที่นี่อยู่แล้วด้วยค่ะ ก็เลยเข้ามาเรียนที่นี่เลยค่ะ เพราะว่ามันง่ายดี แล้วก็คุณพ่อรู้สึกว่าบรรยากาศดี แล้วก็สังคมดีด้วยค่ะ ไม่ได้รุนแรงแล้วก็ เป็นกันเองดีค่ะ ทั้งเพื่อนๆแล้วก็คุณครูด้วยค่ะ ประทับใจค่ะ เพราะว่ามีให้เลือกหลากหลายค่ะ แล้วก็วิชาก็ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ บางทีคุณครูก็จะสลับกันมา เปิดวิชาใหม่ๆบ้างค่ะ บางทีก็เกี่ยวกับกีฬาบ้างเกมบ้าง คุณครูบางคนก็จะเป็นศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลือกตามที่ตัวเองสนใจแล้วก็ชอบได้เลยค่ะ เพราะว่าหนูชอบเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูที่สอนดนตรีประจำอยู่แล้วเขาก็มาเปิดหนูก็เลยได้เรียนบ่อยด้วยค่ะ ทำให้หนูค้นพบค่ะว่าหนูชอบสิ่งนั้นจริง ๆ หรือเปล่าแล้วหนูอยากให้สิ่งนั้นมาเป็นอาชีพหนูในอนาคตไหมค่ะ เพราะว่าหนูได้เรียน ดนตรีใช่ไหมคะ หนูก็รู้สึกว่าหนูชอบจริงๆในอนาคตถ้าหนูมีโอกาสหนูก็อาจจะไปพัฒนาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าด้วยความที่ชั่วโมงเรียนมันค่อนข้างเยอะอะค่ะ พอหนูได้เรียนนานๆ มันก็ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูเบื่อหรือเปล่า หรือว่าหนูสนุกกับมันมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าหนูสนุกหนูก็อาจจะเอาไปพัฒนาในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ผมอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่อนุบาลครับ ก็โรงเรียนเพื่อนดีครับ แล้วก็เพื่อนใจดีครูใจดี แล้วก็การเรียนการสอนดีมากครับ สนามฟุตบอล สนามบาสก็ดีทุกอย่างครับ แล้วก็การบ้าน น้อยครับ ไม่ทำให้เด็กเครียดจนเกินไปครับ ผมก็ประทับใจในโรงเรียนนี้แล้วก็สิ่งนี้ครับ
ก็ที่หนูชอบโรงเรียนนี้ก็คือโรงเรียนนี้ค่ะสังคมเพื่อนอ่ะมันไม่น่ากลัวเหมือนที่หนูคิดเอาไว้ค่ะคือตอนแรกหนูมาที่ประถมหนูก็กลัวเพราะหนูดูการ์ตูนเยอะเกินไปเพราะว่าหนูเห็นว่าเขาแบบมันแกล้งกันแต่ว่าหนูมาโรงเรียนนี้เพื่อนหนูนิสัยดีมากค่ะเพื่อนน่ารักมากช่วยเหลือแล้วก็ที่โรงเรียนนี้คุณครูก็สอนสนุกดีค่ะเพราะว่า ก็เน้นวิชาการแต่มันก็ยังสนุกอยู่การบ้านก็มีพอประมาณแบบปานกลางไม่ได้เยอะมากจนแบบทำหัวฟูทำไม่ทัน ก็แล้วก็ไม่ได้น้อยแบบว่าเรียนไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ ส่วนที่นี่ก็ยังมีภาพพัก ให้แบบว่าเราลงมาวิ่งเล่นเดินเล่นให้เราแบบว่าเอาความเครียดออกจากหัวบ้าง คือมีสนามหญ้ามีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครที่อยากย้ายมาโรงเรียนนี้นะครับ แบบกำลังลังเลอยู่ว่าจะย้ายมาดีไหมก็ควรจะย้ายมานะครับ เพราะว่า ครูสอนดีนะครับ แล้วก็โรงเรียนสะอาดเรียบร้อยนะครับ
หนูอยู่โรงเรียนนี้ก็ตั้งแต่เตรียมอนุบาลแล้วนะคะ โรงเรียนนี้เนี่ยคุณครูทั้งใจดีแล้วก็สอนสนุกค่ะ ด้านวิชาการเนี่ยง่ายเข้าใจง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็สนุกด้วย โดยเฉพาะด้านภาษาอังกฤษ teacher สอน grammar ทีเดียวเข้าใจหนูแทบไม่ต้องเรียนเสริมเลยค่ะ โดยหนูสามารถใช้ได้ในตอนที่หนูไปค่าย หรือทั้งตอนที่หนูไปเที่ยวค่ะ ตอนนั้นหนูไปค่ายนางของนางฟ้าใจดีอะค่ะที่ญี่ปุ่น โดยตอนนั้นก็พูดภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ หนูก็เลยต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับเขา ตอนแรกก็กลัวแบบ เอ้ย เราจะไม่ได้หรือเปล่า แต่พอใช้ไปจริงๆ มันก็ได้ค่ะ ส่วนตอนไปเที่ยวเนี่ย หนูสามารถไปสั่งอาหารหรือว่าซื้อของด้วยตัวเองได้ค่ะ โดยหนูก็มีเพื่อนที่อยู่โรงเรียนสองภาษานะคะ เพื่อนก็บอกว่า เอ้ย ที่นั่นน่ะสอนภาษาอังกฤษเยอะมาก เพื่อนบอกก็เลยบอกว่า เฮ้ย แล้วเธออะพูดภาษาอังกฤษเป็นไงบ้าง หนูก็เลยลองพูดภาษาอังกฤษกับเขาเพื่อนบอกว่า เฮ้ย ไปอยู่โรงเรียนอินเตอร์กับเราหรือเปล่าอะค่ะ ก็นะคะสำหรับคนที่อยากเข้ามาเรียนก็แนะนำนะคะ เพราะว่าที่นี่หลักสูตรมีความหลากหลาย แล้วก็คุณครูสอนสนุกและก็เข้าใจง่ายมากเลยค่ะ
หนูอยู่โรงเรียนนี้มา 3 ปีแล้วค่ะ สิ่งที่หนูประทับใจในโรงเรียนนี้ก็คือ เพื่อนๆทุกคนดีมากทุกคน friendly ค่ะ ส่วนคุณครูอย่างที่หนูเคยเจอมาในโรงเรียนก่อนๆนะคะ คือคุณครูเขาพยายามจะจี้แล้วก็พูดน้ำเสียงแข็งใส่เราค่ะว่าแบบเธอต้องเข้าใจให้ได้นะ แต่พอหนูมาอยู่โรงเรียนเนี้ยค่ะ หนูก็รู้สึกว่าคุณครูเขาจะอธิบายให้จนกว่าเราจะเข้าใจแล้วด้วยความที่ ครูเขาใจดีมากๆค่ะมาเลยทำให้เราเราต้องตั้งใจเรียนเราแบบต้องอยากเรียนแล้วครูเขาจะพยายามหาเกมหากิจกรรมให้เรามาทำตลอดค่ะ หนูดีใจที่คุณแม่พาหนูมาสมัครเรียนที่นี่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำโรงเรียนนี้สะอาดแบบสะอาดมาก เหมือนห้องน้ำห้างเลยนะคะ แล้วก็อยากจะชวนทุกคนที่ สนใจอยากจะมาเรียนที่นี่ก็อยากจะบอกเลยว่ามาเรียนเถอะค่ะ สนุกมาก